สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจาก ศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะเข้าสู่ว่าทำไมเราต้องศึกษาพระธรรมฮีบรู แท้จริงแล้วพี่น้องครับฮีบรูนั้นเป็นพระธรรมที่มีความสำคัญมาก และบางคนนั้นก็รวมพระธรรมฮีบรูกับจดหมายฝากเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องของหลักข้อเชื่อ คำขึ้นต้นในข้อที่หนึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าเป็นจดหมายฝากก็จะมีคำทักทายนะครับแต่ว่าฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งที่เราได้อัญเชิญพระวจนะมาอยู่ท่ามกลางเราในวันนี้นะครับขึ้นต้นด้วยคำทักทายปกติจะขึ้นต้นด้วยคำทักทายแต่ว่า พระธรรมฮีบรูเนี่ย คำทักทายนี้หายไปครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ฮีบรูนั้น หลายหลายคนก็บอกว่าอัครทูตเปาโลเป็นคนเขียน วันก่อนนะครับผมได้อธิบายไปแล้วว่าไม่ทราบว่าใครเป็นผู้เขียนกันแน่บางคนอาจจะบอกว่าลูกาเป็นคนเขียนบางคนอาจว่าอพอลโลเป็นคนเขียนแต่นักวิชาการนั้นก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเป็นคนเขียนกันแน่แต่แท้จริงแล้วพระวจนะของพระเจ้าทุกตอนนะครับได้รับการดลใจจากพระเจ้า ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกให้เราให้มั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ให้ผู้พยากรณ์ได้เขียนหรือผู้ที่เขียนพระวจนะพระเจ้านั้นได้เขียนกลายเป็นพระคำของพระองค์ นะครับในบทที่สามข้อสิบหกของสองทิโมธีโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม ความจริงแล้ว เรียกว่า authenticity หรือว่า พระคัมภีร์ฮีบรูนั้นมี ความเป็นต้นฉบับที่จริงจังมากเพราะเนื่องจากว่าในหนึ่งร้อยปีแรกนะครับได้มีคนที่เขียนอ้างอิงโดยใช้ข้อพระคัมภีร์อ้างอิงจากพระธรรมฮีบรู นะครับก็คือมีท่านเคลเมนต์ซึ่งอยู่ในคริสตจักรยุคแรกเลยนะครับในปีคศเก้าสิบห้ามีการอ้างอิงจากพระธรรมฮีบรูครับ อย่างไรก็ตาม ทิโมธีเองที่มีชีวิตอยู่ในสมัยที่จดหมายฝากนี้ถูกเขียน แล้วก็มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับทิโมธีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการสิ้นสุดของระบบการถวายบูชาในพันธสัญญาเดิม เพราะอะไรครับเพราะว่าเรารู้นะครับแน่ว่าในประวัติศาสตร์คริสตจักรนั้นสมัยกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายก็อยู่ในปีคศเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระธรรมเล่มนี้น่าจะถูกเขียนขึ้นในปีระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ฉะนั้น ผู้ที่เขียนพระธรรมฮีบรูไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขากำลังบอกให้คนฮีบรู ให้รู้ว่าจะต้องหยุดประพฤติ ตามอย่างชาวฮีบรูในลักษณะของที่ว่าถ้าเขาเป็น christian แล้วต้องหยุดประเพณีต่างๆที่ไม่ถูกต้องของศาสนายิว เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้เชื่อชาวยิวในสมัยแรกนะครับกำลังถลายกลับเข้ามาสู่ประเพณีปฏิบัติแบบยิวและพิธีกรรมของศาสนายิว มีคนพยายามสรุปครับว่าพระธรรมฮีบรูนั้นเขียนถึงคนแตกต่างกันสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือผู้ที่เชื่อในพระเยซูแล้ว ประเภทที่สองก็คือผู้ที่ไม่เชื่อที่มีความรู้และยอมรับในสัจธรรมของพระเยซู และประเภทที่สามก็คือผู้ที่ไม่เชื่อที่ถูกชักนำมาถึงพระเยซู แต่ในที่สุดกลับเป็นผู้ปฏิเสธพระองค์ นี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญนะครับว่าแบ่งเป็นสามประเภทนี้ ก็คือ christian ผู้เชื่อครับ สองก็คือผู้ไม่เชื่อแต่ยอมรับ ความจริงของพระเยซู ไม่เชื่อนะครับ แต่ยอมรับความจริง ประเภทที่สามก็คือผู้ไม่เชื่อที่ถูกชักชักนำมาถึงพระเยซู แต่ว่าในที่สุดก็กลับใจเก่า กลับไปอยู่ในทางของตัวเอง อยู่ในศาสนายิวของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่ากลุ่มคนในประเภทนี้นะครับ สามกลุ่มนี้กลุ่มใดครับที่พระคัมภีร์กำลังกล่าวถึงและพวกเขานั้นได้รับความรอดแล้วหรือยัง นั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นอะไรที่เราจะต้องมาศึกษาพระธรรมฮีบรูให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนว่าความเชื่อหรือความศรัทธาในพระเยซูคริสต์นั้นคืออะไรกันแน่ เมื่อเปรียบเทียบกับศาสนายิวแล้วเราต้องเข้าใจเพราะเหตุที่ว่าเราเองนั้นเป็นคนต่างชาติซึ่งไม่มีพื้นฐานของคนยิวและศาสนายิวมาก่อน ฉะนั้น การที่เราเรียนรู้พระธรรมฮีบรูนั้นทำให้เราลึกซึ้ง ว่าแท้จริงแล้วศาสนายิวนั้นถูกพระเจ้าวางพื้นฐานมาเพื่อให้นำมาถึงพระเยซูคริสต์ แต่หากว่าชาวยิวนั้นถลายกลับเข้าไปสู่ศาสนายิวเดิมอีก พวกเขาอาจจะไม่ได้รับความรอด หรือความรอดยังเป็นที่กังขาว่าพวกเขานั้นได้เพิ่มเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในความเชื่อศรัทธาของเขา จนกระทั่งทำให้เขาเพี้ยนไปเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซู หากว่าความเชื่อเกี่ยวเรื่องพระเยซูเพี้ยนไปเช่น พระเยซูไม่ใช่พระเจ้า พระเยซูไม่ใช่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุด การที่จะมาเป็น christian จะต้องรักษาประเพณีชาวยิวอย่างเคร่งครัดถึงจะได้รับความรอด อันนี้เป็นความสอนที่ผิด เพราะฉะนั้นในสมัยนี้นะครับ พี่น้องครับ การเจือปนคำสอนต่างๆ ที่ไม่ได้มาจากพระคัมภีร์ หรืออ้างอิงพระคัมภีร์บางข้อเพื่อสนับสนุนประเพณีของตัวเองนั้น อาจจะเป็นอันตรายกับคริสตจักร และอาจจะเป็นอันตรายกับผู้เชื่อที่มีความเชื่อที่คลอนแคลนและไม่มั่นคงในหลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง ฉะนั้นการศึกษาพระธรรมฮีบรูนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพี่น้องจะได้มีความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมเลวีนิติและพระคัมภีร์เดิมห้าเล่มแรกของโมเสสตลอดจนคำเผยพระวจนะในหมวดผู้เผยพระวจนะด้วยครับ อีกประการหนึ่งพระธรรมฮีบรูทำให้เราต้องกลับไปถึงหลักข้อเชื่อพื้นฐานครับ และเราจะเติบโตขึ้นลงลึกกับพระเจ้าจากหลักข้อเชื่อพื้นฐานที่ถูกต้องนี้เองทำให้การรับใช้พระเจ้าของเราการที่เราเติบโตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าของเราจะอยู่ในความถูกต้องอยู่ในมรรคาที่พระเจ้าได้วางไว้อย่างแท้จริงครับ ฉะนั้นวันนี้ครับผมจึงขอสรุปเพื่อให้พี่น้องได้เกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าและตั้งใจศึกษาพระธรรมฮีบรูนะครับว่าจดหมายฝากไปถึงชาวฮีบรูของพระธรรมฮีบรูเล่มนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหลักข้อความเชื่อหรือหลักข้อเชื่อพื้นฐาน christian ครับ และได้ให้ตัวอย่างที่ช่วยหนุนกำลังใจเราในเรื่องของวีรบุรุษแห่งความเชื่อในบทที่สิบเอ็ด และผู้ที่มีความอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากมากมายแสนสาหัส และกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์การข่มเหงทุกอย่าง แต่ว่าบรรดาวีรบุรุษของ Hall of Fame นะครับหอแห่งความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้าก็ได้เป็นหลักฐานที่แน่นหนามาก ของพยานบุคคล มากมายท่วมท้นเลยครับ และเป็นหลักประกันอย่างไม่มีเงื่อนไขในความศรัทธาไว้วางใจในพระเจ้าของพวกเขา และแน่นอนที่สุดครับ ในทำนองเดียวกันพวกเราเองเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะรักษาความเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้าในพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่ละคนได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ในลักษณะที่ว่ากลัวหรือกังวลหรือทำให้ความเชื่อของเราอ่อนไหวสั่นคลอน แต่โดยการใคร่ครวญภาวนาพระวจนะของพระเจ้าและมั่นใจในความสัตย์ซื่อมั่นคง ของพระองค์ซึ่งเป็นพระลักษณะของพระองค์ ชีวิตของพวกเรานะครับที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งผู้เขียนพระธรรมฮีบรูได้หนุนใจกับพวกเราทั้งหลายผู้เชื่อ จบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ แต่ ในขณะเดียวกันก็มีคำเตือนเคร่งครัดมากที่เราต้องเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการที่เราต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ผมอยากจะปิดท้ายครับในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อที่หนึ่งในบทนำวันนี้อีกตอนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก เพราะมิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้นด้วยว่าเมื่อพระดำรัสซึ่งทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ปรากฏเป็นความจริงการล่วงละเมิดกับการไม่เชื่อฟังทุกอย่างได้รับผลตอบสนองตามความยุติธรรมแล้ว พี่น้องครับเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก นั่นหมายความว่าเราต้องขุดค้นให้ลึกในพระวจนะของพระเจ้าครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความสำคัญของการศึกษาพระธรรมฮีบรูและเป็นความจำเป็นที่พวกเราทั้งหลายทุกคนจะต้องเรียนพระธรรมฮีบรูด้วยเหมือนกันครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ในชีวิตของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีพระวจนะของพระเจ้าและมีการศึกษาพระวจนะของพระเจ้ามีหลักข้อเชื่อหลักคำสอนที่ชัดเจนถ่องแท้เพื่อให้เรา ปฏิบัติตาม ด้วยความชัดเจนด้วยความมั่นคงและสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้สอนให้ข้าพงหลายได้รู้ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเราจะต้องสนใจในพระคัมภีร์ข้อความต่างๆเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก เพราะถ้ามิเช่นนั้นแล้วเราก็จะห่างไกลจากความจริงห่างไกลจากความรอดอันยิ่งใหญ่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยขอให้ข้าพงหลายมั่นใจในความรอดมั่นใจในการทรงเรียกทรงเลือกของพระองค์และมั่นใจในพระมหาบัญชา และมั่นใจในคำสัญญาที่พระองค์ได้ทรงสัญญาให้กับพวกข้าพงหลายแต่ละคน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงสัตย์ซื่อในพันธสัญญาของพระองค์ที่มีต่อพวกข้าพงหลายทุกคนเสมอ ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอำนวยพระพรของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายอำนวยพระพร ให้พระวจนะของพระองค์ได้เข้ามาถึงชีวิต และอำนวยพระพรบังคับบัญชาพระพรของพระองค์มาถึงชีวิตของข้าพระองค์หลายที่ปฏิบัติตามด้วยการเชื่อฟังและด้วยความศรัทธาในพระองค์เจ้า อธิษฐานกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณความรอดที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมให้ กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ